สายบูชาลัทธิไม่ควรพลาดครับพี่ พี่ต้องเจอคันนี้เลยครับ นี่ครับตัวท็อปของเราครับผม Honda Jazz ปี 2019 ครับพี่ ตัว RS แท้ๆครับพี่เขาขาวอวบๆแบบในรูปเลยครับผม ดูกันครับว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับพี่ เริ่มจากนี่เลยครับพี่ เป็นไฟหน้านะครับผม เป็น LED นะครับพี่ เป็นแบบโฉมใหม่หน้าใหม่ครับผม มีไฟ Daytime Running Light ครับ ตัวนี้มีชุดไฟตัดหมอกมาให้ในตัวนะครับ มาจากศูนย์เดิมๆแท้ๆเลยครับพี่ โลโก้ครับผม RS อยู่ฝั่งโน้นครับ เป็น RS แท้นะครับผม กระจังหน้าสีดำมีสีโครเมียมครับ พร้อมมีช่อง Aerodynamic ครับพี่ นี่ครับ พี่ดูด้านล่างกันหน่อยครับพี่ เป็นยังไงครับ ออกแบบความสวยงามมาหน้าแบบนี้นะ มีเฉพาะแค่ RS เท่านั้นครับพี่ จมูกโด่งๆ คมๆ แบบนี้เลยครับ รถคันนี้มีความพิเศษก็คือตัวนี้ครับ ให้แม็กแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับผม โอบรับด้วยยางโตโยครับพี่ อ้วนๆ อวบๆ อิ่มๆ แบบนี้เลยครับพี่ มีชุดแต่งมาให้พร้อมเรียบร้อยครับ สเกิร์ตมาจากศูนย์ครับพี่ เพิ่มความสปอร์ตด้วยกระจกสีดำพร้อมมีไฟเลี้ยวในตัวครับผม กุญแจนะครับ ในตัวนี้เป็น keyless มาหมดเรียบร้อยทั้งด้านนอกและด้านในครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าด้านในมีอะไรกันบ้างครับพี่ ไปครับ โอเคครับ มาถึงด้านในครับพี่ จะให้น้อยหน้าตัวธรรมดาก็ไม่ได้ครับ ออกแบบดีไซน์คอนโซลแอร์นะครับพี่ มาด้วยเป็นตัวสีเทาครับ เป็นตัวสีเทาแบบสีทึบนะพี่ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นสีเงินครับพี่ มีนวมที่เป็นหนังครับพี่ มาให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ หน้าจอมาให้พร้อมครับ พร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้ครับ รถก็เป็นระบบเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันครับพี่มาถึงตรงนี้กันหน่อยครับพี่ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยครับ multifunction ของ Honda แท้ๆเลย ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆเพิ่มเติม มี Cruise Control ครับผม มีเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลง รับสายวางสายที่สำคัญไปกว่านั้นครับพี่ ของ RS นะ เฉพาะตัวท็อปจะมีตัวนี้ครับพี่ Paddle Shift ครับ ตัวนี้ใช้เวลาทำอะไรเผื่อเวลาพี่ขับรถเนาะ ขับไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่ารถมันอืดอยากทำความเร็วขึ้น พี่ก็แค่กดตัวนี้ 1 ครั้งเปลี่ยน 1 เกียร์ครับพี่ กดครั้งที่ 2 เปลี่ยน 2 เกียร์ ถ้าเกิดอยากลดกดแค่ด้านนี้เท่านั้นครับพี่ นี่คือความพรีเมียมของเขา มาด้วยเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ ไปดูด้านหลังกันหน่อยครับผม โอเคครับผมมาถึงด้านหลังครับพี่ไม่ต้องบอกเลย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่ารุ่นอะไรตัวนี้นะครับพี่มาจากศูนย์ครับ ตัวที่เขาหายากกันนักกันหนาตามหาตามท้องตลาดนะพี่ ตัวนี้เลยครับผมสวยๆแบบนี้เลย มีมาเฉพาะใน RS เท่านั้นครับ และมี diffuser ครับพี่ตัวนี้มันจะสวยกว่ารถแบบทั่วไปออกแบบดีไซน์มาแบบ ให้มันเห็นว่าท้ายมันเป็นรถสปอร์ตขนาดไหนครับพี่ ที่สำคัญตัวนี้คาดเอวสีโครเมียมครับ มาดูด้านในกันหน่อยครับพี่ นี่ครับผมสภาพด้านในครับพี่ ตัวนี้ครับเป็นรถตัวต้นๆเลยนะ เป็นต้นแบบของรถหลาย ๆ ตัวครับ แต่บางรุ่นยังไม่สามารถทำได้จะมีแค่ Honda Jazz ครับพี่อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือเบาะด้านหลังครับพี่ นี่กว้างขวางครับ สามารถพับได้ทุกองศาทุกมุมนะครับ สามารถเข้าไปนอนได้เลย เก็บของใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่ทีวี ใส่ของได้หมดเป็นรถอเนกประสงค์เลยครับพี่ เป็นยังไงครับพี่วันนี้รีวิวของ Honda Jazz คันนี้ครับสำหรับราคานะครับพี่คันนี้ไม่เปิดอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้เพียงพี่มีแบงค์10เข้ามา1ใบ เอาไปเลยครับพี่ Honda RS ปี 19 สวยๆ แบบนี้ครับ ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับผม ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆดีๆแบบนี้นะพี่ เงื่อนไขดีๆ แบบนี้ครับ กดเข้ามาเลยครับ @444A ครับ หรือ 0944665364 เต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับผม สวัสดีครับ